ถั่วดาวอินคานะครับ เป็นพืชที่ เป็นรากลอยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องขุดหลุมลึกมากนะครับในทำนองนี้คือดินเราผ่านในการ กลับหน้าดินแล้วพรวนมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ขุดหลุมเฉพาะปลูกถั่วดาวอินคานะครับ หลุมตัวนี้สังเกตดูนะครับ เราสังเกตดู ห่างจากเสาเพราะเราจะประหยัดนะครับเราจะไม่มาแชมเสาอีกเราจะใช้เสานี้ให้ถั่วดาวอินคาเลื้อยขึ้นได้เลยห่างอยู่ประมาณหนึ่งคืบนะครับโดยประมาณขุดหลุมนะครับก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณยี่สิบคูณยี่สิบหรือยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าก็ได้นะครับก้นหลุมไม่ต้องลึกมากครับประมาณยี่สิบเซน ตัวนี้เราสามารถทำได้เพราะว่า ดินเรากลับหน้าดินมาแล้วในการใส่ปุ๋ยนะครับเรามีสูตร สูตรปุ๋ยตัวนี้นะครับเป็นสูตรปุ๋ยซูเปอร์เลย สูตรตัวนี้จะงอกงามดี ตัวนี้จะมีส่วนผสมเยอะ ร่วมยี่สิบชนิดนะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวนี้ ยังมีจุลินทรีย์ นะครับป้องกัน โคนเน่ารากเน่าฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ห้ามเด็ดขาดนะครับในการเอาปุ๋ยเป็นขี้วัวขี้ควายสดๆโดยการไม่ได้หมักจุลินทรีย์ตัวนี้จะมีปัญหา คือถั่วดาวอินคาอาจจะตายได้นะครับตัวนี้จะเป็นของบริษัท ที่ทำมาโดยเฉพาะนะครับ การใช้ไม่ต้องเยอะครับ หนึ่งต้นจะอยู่ประมาณสักสองกำมือ ครับเราใส่เข้าไป โรยไป โรยไปเลยนะครับ แล้วก็คลุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับ ตรงกลางนิดนึง คาฉีกถุงออกครับ สังเกตดูครับถั่วดาวอินคาที่พร้อมจะลงครับ ราก เนี่ยครับพร้อมที่จะแตกออกได้ นี่ครับ แกะถุงออกเรียบร้อย ครับผม ถ้าแบบนี้นะครับ จะลึกไปเราก็เอาดินรองนิดนึง นะครับ ลองนิดนึงนะครับ ครับ โกยดินมา กลับไม่พูนๆเข้าไว้นะครับ ไม่ต้องกดมากนะครับ ตกแต่งให้เรียบร้อย แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จพิธีในการปลูกต้นถั่วดาวอินคา